สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้พามาดูแปลงผักครับเป็นผักหลากหลายชนิดครับอยู่ด้านหลังของผมนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับเพราะว่าเจ้าของแปลงมีหัวใจเป็นเกษตรอินทรีย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อสมพงษ์ ศรีบุญเรืองครับ อยู่ที่บ้านทางแซงอำเภอน้ำพองขอนแก่นครับ
น้ำพองขอนแก่นพี่สมพงษ์แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับ
คุณแม่สุปานีค่ะ
คุณแม่สุปานีนะครับทั้งคู่นี้เป็นอะไรครับ
เป็นสามีภรรยากันค่ะ
เอา ประกาศต่อหน้าสื่อ <laughs> โอเคปลูกผักหลากหลายชนิด
ครับ
ปลูกอะไรบ้างครับ
มีกะหล่ำมีพริก มีขึ้นฉ่าย มีชีหอม แล้วก็กวางตุ้งครับ แล้วก็หอม ผักบุ้งมีหมดครับ
โอ้หลากหลายมากเลย
นะครับผักบุ้งข้างหลังนะครับ
นะครับแล้วก็ เห็นทราบมาว่าชอบในเรื่องของเกษตรปลอดสารพิษ
ครับ
ปลอดภัยอินทรีย์เนาะ
ครับ
นะครับก็ปกติก็จะใช้อินทรีย์เป็นหลัก
ครับ
นะครับแล้วปีนี้พิเศษมีอะไรมาเสริมทำไมถึงใหญ่สมบูรณ์แบบนี้ครับนี่
มีโฟทีค่ะ
คือโฟทีครับใช้โฟทีครับ
ใช้มานานยังครับ
ประมาณ อันนี้ใช้ปีหนึ่งแล้วครับ ที่ทำผัก แต่ใช้มาก่อนก็คือข้าวนะครับ
อ๋อเราเคยใช้โฟทีกับนาข้าวมาก่อนแล้วนาข้าวได้ดีขึ้นไหม
ครับนาข้าว ครับดีขึ้นครับ คือปกติมันจะอยู่ระหว่าง 400 กิโล พอมาใส่นี่ก็ 600ถึง700 กิโลครับ
ก็เพิ่มขึ้น
ต่อไร่ ครับ เพิ่มขึ้นครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเอามาฉีดกับอะไรเนี่ย
กะหล่ำ
มันใหญ่กันลำ
กะหล่ำค่ะ
ใหญ่เลย
ก็หัวใหญ่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ
รอบก่อนที่ไม่เคยใช้มันใหญ่อย่างนี้ไหม
ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ค่ะไม่ใหญ่
อ๋อรอบนี้ดีกว่า
ครับ
น้ำหนักก็ดีเนาะดูแล้ว
ค่ะค่ะ
โอ้น้ำหนักได้เลย
2 โลกว่าค่ะ
<laughs> นึกว่าเบาครับท่านผู้ชม
2 โลกว่าค่ะ
นะครับ สวยงามมากเลยครับแล้วการใช้โฟทีของเราคิดว่ามันถูกแพงอะไรยังไงครับ
คิดว่าถูกนะครับ ซองเล็กใช้ได้เยอะเลยครับ ซองเล็กเอง
นะ ฉีดต่อรอบนึงเนี่ยหมดพื้นที่เราเนี่ย ซองหนึ่งหมดไหม
ไม่หมดหรอกครับ ไม่หมดครับ มันก็ ถังหนึ่งนะครับผมฉีดครับ 20 ลิตร แล้วก็ช้อนเล็กๆเอง
ก็คือฉีดได้หลายครั้งว่ากันเถอะ
อันนี้ ครับ
ค่ะ
ซองหนึ่ง
ครับครับ
แบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ช้อน ใช้ครับ
นะครับใช้แน่นอนนะครับเพราะว่าเราใช้มาต้อง ปี2ปีแล้ว
ครับ
จ้า
นะครับมีความประทับใจทั้งนาข้าวแล้วก็พืชผัก
ครับ
ทุกชนิดนอกจากกระหล่ำที่เราเห็นชัดเจนจากการใช้โฟทีมีอะไรอีก
มีพริกค่ะมีพริกค่ะ
จะเป็นที่ครับสวยครับ
พริกนะอ๋อใบเขียวสวยเลย
ครับ ครับ
มันเป็นยังไงมันแตกต่างกับตอนไม่ได้ใช้ยังไง
พริกก็ลูกดกค่ะ
คือ ถ้าไม่ใช้นี่เราไปเสียหญ้ามันจะดอกมันจะหลุดนะครับ หลุดมันหลุดออก มันร่วงออก ฉีด
คือขั้วมันไม่เหนียว
ครับ พอฉีดตัวนี้เข้าไป เราไปเสียหญ้ามันก็ยังขนาดไปเขย่ามันยังไม่หลุดเลยลองดูเอามันดีมันแตกต่างกันนะครับ
โอเคได้ความเหนียว
มันแตกต่าง ครับ
ของขั้วดอกขั้วผล
ครับแล้วก็เขียวด้วย สวยด้วย แตกดี
ดกไหมดกไหม
ดกครับเนี่ยดูแล้วก็ดกดี
โอเคนะครับขอบคุณมากเลยวันนี้คุณพี่สมพงษ์และคุณแม่ปานีแชร์ประสบการณ์เรื่องของสวนผักนะครับเป็นสวนผักรวมมิตรครับนะครับแล้วหัวใจเกษตรอินทรีย์ด้วยวันนี้ผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ